สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านทุกคนครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ ที่กดติดตามรับฟังรับชมกันมาโดยตลอดนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมครับ กับ V Victory ครับ สังคมแห่งการแบ่งปันความรู้นะครับ Growth Mindset Podcast ครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับวันนี้วันพุธที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ก็โชคดีครับวันนี้ผมได้เอาหนังสือเนื้อหาสาระดีๆมาแชร์มาแบ่งปันกันเช่นเคยครับ วันนี้ครับเอาบุคคลสำคัญที่ดังในวงการระดับโลกอีกคนหนึ่งครับ พูดเรื่องเกี่ยวกับการสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง การคิดที่จะทำความฝันอะไรสักอย่างของเราให้เป็นจริงนะครับ เรามีทิศทางเรามีความคิด เรามาดูว่าบุคคลคนนี้คือ นี่คือเจ้าพ่อนักกูรูการวางแผนการเงินและการลงทุนครับ โรเบิร์ต ทีคิโยซากิครับ วันนี้ครับผมจะเอาความลับของโรเบิร์ต ทีคิโยซากินะครับ มาเปิดเผยให้กับคุณทุกท่าน ทุกคนนะครับได้รับฟังรับชมครับ เราจะมาดูว่าความคิดของเขานั้น มีความคิดแบบไหนทำให้ตัวเขาประสบความสำเร็จ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จระดับยิ่งใหญ่ระดับโลกได้อย่างไรครับ ประวัติคร่าวๆนะครับของโรเบิร์ต ทีคิโยซากินะครับ โรเบิร์ต ทีคิโยซากินะครับคือนักลงทุนและนักธุรกิจชาวอเมริกันครับ รวมทั้งเขายังเป็นนักเขียนและนักพูดด้านการสร้างแรงจูงใจ ผู้ให้ความรู้และที่ปรึกษาด้านการเงินครับ เขาเป็นที่รู้จักดีในฐานะผู้เขียนหนังสือชุด Rich Dad Poor Dad ครับ พ่อรวยสอนลูกในชื่อภาษาไทยนะครับ วันนี้ครับคุณผู้ฟังครับผมแนะนำหนังสือน่าอ่านอีกหนึ่งเล่มครับ หนังสือชื่อขโมยความคิดของคนเก่งที่สุดในโลกนะครับ Think the Best About Success ครับ วันนี้ครับผมได้หยิบยกบางท่อนบางบทบางตอนของบุคคลสำคัญ เช่น คุณโรเบิร์ต ทีคิโยซากินะครับ ว่าเราจะเดินตามความคิดของเขาได้อย่างไรเพื่อจะมีกำลังใจมีพลังในการจะทำความฝันของเราให้สำเร็จครับ คุณโรเบิร์ต ทีคิโยซากินะครับได้พูดว่าตอนอายุเรายังน้อยนะครับ จงแสวงหาการเรียนรู้และประสบการณ์ครับ เขาพูดว่าความสำเร็จย่อมเกิดจากการแสวงหาความรู้ ประสบการณ์ และพัฒนาตัวเอง และนั่นควรเป็นเป้าหมายที่สำคัญที่สุดในการทำงาน ถ้าเรามีเป้าหมายที่จะทำงานเพื่อเงิน หรือคิดแต่จะทำงานเพื่อเงิน สิ่งตอบแทนเดียวที่เราจะได้ก็คือเงินไม่ใช่ความสำเร็จครับ เราอาจจะทำงานไปสิบปีและได้เงินเดือนหรือมีรายได้ที่น่าพอใจ แต่เวลาสิบปีที่ผ่านไปนั้นจะแทบไม่มีการพัฒนาตัวเองเกิดขึ้นครับ เพราะเราไม่เคยมองเห็นคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ของงาน เราคิดแค่ว่างานคือหนทางหาเงิน แต่ไม่เคยใช้งานเป็นเครื่องมือในการพัฒนาตัวเองไปสู่ความสำเร็จ จริงอยู่ครับที่เราทุกคนอยากรวยครับ และคนที่อายุยังน้อยส่วนใหญ่ก็พยายามทำอะไรก็ได้ เพื่อหาเงินให้ได้เยอะที่สุดครับ แต่น่าเสียดายนะครับที่การมีเงินหรือมีรายได้เยอะไม่ได้หมายถึงว่าเราจะรวยครับ เพราะความรวยที่แท้จริงนั้นต้องเริ่มจากความสำเร็จ เราต้องประสบความสำเร็จในบางสิ่งที่ทำครับ ความรวยถึงจะตามมา และการที่เราจะประสบความสำเร็จได้นั้น ก็ต้องเริ่มจากการมุ่งมั่นแสวงหาความรู้ ประสบการณ์ และมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองครับ และต้องเริ่มจากการทำงานเพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าเงิน คุณผู้ฟังครับ แน่นอนครับว่าชีวิตเรานั้นไม่ได้มีเวลามากนักครับ แต่เรามีเวลามากพอที่จะเรียนรู้ เติบโต และพัฒนาขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปครับ เพื่อความสำเร็จ ความร่ำรวย หรือความฝันใดก็ตามที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ คนที่อายุยังน้อยนะครับ ถ้ามัวแต่รีบหาเงินเพื่อที่จะรวยเร็วๆนะครับ คุณจะพลาดการเรียนรู้ที่จำเป็นในชีวิต ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดสู่การสร้างความสำเร็จที่มั่นคงในชีวิต เพราะฉะนั้นนะครับ แม้เงินจะเป็นเป้าหมายหนึ่งในการทำงาน หรือสิ่งใดก็ตามที่เราทำนะครับ ขออย่าให้เงินเป็นเป้าหมายสำคัญที่สุดนะครับ แต่ขอให้การเรียนรู้เป็นเป้าหมายสำคัญที่สุด จงสนุกกับการเรียนรู้งานหรือสิ่งที่เราทำ สะสมประสบการณ์เพื่อพัฒนาตัวเองให้เก่งกล้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ แม้ในเวลา สิบ ปีเราจะยังไม่รวย แต่ผลลัพธ์จากการเรียนรู้ที่เราสั่งสมไว้จะสร้างความสำเร็จและความร่ำรวยที่มั่นคงให้กับชีวิตในบั้นปลายของเราอย่างแน่นอนครับ ผมชอบประโยคนี้มากๆนะครับ One of almost the reasons everyone has people aren't more excuse rich is because than money สาเหตุหนึ่งนะครับที่คนส่วนใหญ่ไม่รวยก็เพราะพวกเขามีข้ออ้างมากกว่าเงินครับ คุณผู้ฟังครับ ถ้าเราไม่อยากจนนะครับ แต่เราอยากรวยนะครับ จงขจัดข้ออ้างของความจนครับ คุณผู้เขียนได้พูดถึงว่าไม่มีเหตุผลใดที่ทำให้คนเราไม่สามารถหลุดพ้นจากความจน นอกจากข้ออ้างที่ว่าทำไมเราถึงไม่สามารถรวยครับ ถ้าเรามีข้ออ้างเพียงแค่ข้อเดียวนะครับ ว่าทำไมเราถึงรวยไม่ได้ ความรวยจะไม่มีวันเกิดขึ้น หรือแม้แต่เป็นไปได้ในชีวิตเราครับ เพราะข้ออ้างนั้นจะทำให้เราไม่พยายามครับ มีคนรวยมากมายนะครับที่เคยอยู่ในสถานภาพที่ควรมีข้ออ้างมากกว่าคนที่จนครับ พวกเขานะครับสามารถพูดว่าผมเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน ผมไม่มีโอกาส ผมไม่มีเงิน ผมไม่มีเวลา หรือไม่มีใครช่วยเหลือผมนะครับ แต่พวกเขานะครับกลับไม่เคยมีข้ออ้างเหล่านั้นเลยนะครับ คนรวยนะครับไม่เคยคิดว่าจะมีอุปสรรคใดที่จะหยุดยั้งพวกเขาได้ถ้าหากพวกเขาต้องการที่จะรวยครับ ในขณะเดียวกันนะครับ คนจนนะครับมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างคืออุปสรรคครับ คนจนกลับคิดว่าอุปสรรคอย่างเดียว คือคุณไม่ได้ต้องการที่จะรวยจริงๆครับ จากการศึกษาและค้นคว้าของคุณโรเบิร์ต ทีคิโยสกินะครับ เขาได้พูดถึงว่าเรามักได้ยินคนที่ยากจนหรือมีฐานะปานกลางพูดว่าพวกเขาต้องทนทำงานที่ได้เงินเดือนน้อย เพราะไม่มีทางเลือก พวกเขาอยากทำธุรกิจแต่ไม่มีเงินลงทุนครับ พวกเขามีภาระที่ต้องรับผิดชอบมากมาย และไม่มีเวลา หรือพวกเขาไม่มีโอกาส ไม่มีหนทาง และไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากใครได้ครับ คำพูดเหล่านี้ครับ คือข้ออ้างของคนที่อยากรวยครับ แต่เพราะความไม่อยากจนของพวกเขายังน้อยเกินไปครับ พวกเขาคิดว่าตัวเองสามารถยอมรับความยากจนหรือฐานะปานกลางได้ และนั่นก็คือเหตุผลสำคัญที่สุดที่ทำให้พวกเขาไม่รวยครับ ความลับก็คือนะครับ คนรวยคิดเพียงอย่างเดียวว่าพวกเขาต้องรวยครับ พวกเขาไม่เคยสามารถยอมรับอะไรที่น้อยไปกว่านั้น ด้วยเหตุนั้นครับ คนรวยจึงไม่สามารถมีข้ออ้าง หรือทนฟังข้ออ้างของตัวเองได้ ถ้าทุกคนในโลกสามารถเอาชนะข้ออ้างได้เหมือนคนรวยนะครับ ทุกคนก็จะรวยครับ เพราะถ้าเราเคยไม่มีคำว่าทำไม่ได้หรือเป็นไปไม่ได้นะครับ อยู่ในความคิดนะครับ สิ่งเดียวที่เราจะพบก็คือหนทางและวิถีทางที่เหลือครับ ก็ขึ้นอยู่ที่ระดับความพยายามของเราเท่านั้นเองครับ คุณผู้ฟังครับ ผมชอบข้อความนี้มากเลยนะครับ คุณโรเบิร์ต ทีคิโยสกิเขาพูดว่า ความล้มเหลวคือพลังสู่ชัยชนะครับ ในโลกนี้ครับมีคนอยู่สองประเภทคือคนที่ล้มเหลวแล้วสูญเสียกำลังใจกับคนที่ล้มเหลวแล้วยิ่งมีพลังครับ คนประเภทแรกนะครับ มักจะเป็นคนที่ล้มเหลว ส่วนคนประเภทหลังมักจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จครับ เพราะที่มาที่แท้จริงของความสำเร็จ คือการรู้จักยอมรับความล้มเหลวครับ เรียนรู้จากความล้มเหลว และใช้ความล้มเหลวเป็นแรงผลักดันตัวเองให้ก้าวไปข้างหน้าครับ คนที่ต้องการประสบความสำเร็จไม่มีทางเลือกอื่นใดนอกจากต้องมองความล้มเหลวในแง่บวกครับ เราไม่สามารถมองความล้มเหลวในแง่ลบ เพราะสิ่งที่จะตามมาคือเราจะท้อแท้ ยอมแพ้และล้มเลิกครับ และคนที่ประสบความสำเร็จไม่ต้องการเช่นนั้น พวกเขาไม่ต้องการหยุดอยู่ที่ความล้มเหลวครับ แต่ต้องการเป็นไปให้ถึงความสำเร็จครับ ดังนั้นในจุดที่ต้องเลือกว่าจะทำอย่างไรต่อไปหลังจากที่ล้มเหลว พวกเขาจึงเลือกที่จะเดินหน้าต่อไป และใช้ความล้มเหลวเป็นพลังให้ทุกก้าวของเรายิ่งแข็งแกร่งขึ้นครับ คุณผู้ฟังครับ ความจริงก็คือว่าผู้แพ้ไม่ได้พ่ายแพ้เพราะความล้มเหลวนะครับ แต่เพราะทัศนคติที่มีต่อความล้มเหลวครับ และผู้ชนะก็เช่นกันครับ พวกเขาไม่ได้ชนะเพราะไม่เคยล้มเหลวนะครับ แต่เพราะรู้จักใช้ความล้มเหลวเป็นแรงบันดาลใจครับ ความล้มเหลวของผู้แพ้และผู้ชนะไม่ได้แตกต่างกัน แต่กลับเป็นจุดจบแห่งความพ่ายแพ้สำหรับอีกคน และเป็นจุดเริ่มต้นแห่งชัยชนะสำหรับอีกคนครับ นั่นเพราะทัศนคติที่แตกต่างกัน ดังนั้น ในจุดที่เราล้มเหลวครับ เราต้องเลือกว่าจะมองความล้มเหลวอย่างไร และนั่นย่อมจะกำหนดว่าเราจะลงเอยที่การเป็นผู้แพ้หรือผู้ชนะครับ ผมชอบประโยคนี้อีกประโยคหนึ่งนะครับ Knowing you have got you need to find to make the guts. A change isn't to do it enough. แค่รู้ว่าต้องเปลี่ยนแปลงยังไม่พอนะครับ คุณต้องกล้าที่จะทำมันด้วย คุณผู้ฟังครับ คุณโรเบิร์ต ทีคิโยสกินะครับได้พูดถึงว่า ความกล้าคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครับ เราเกือบทุกคนนะครับรู้ว่าเราจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง ถ้าเรายังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ย่อมมีบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องเปลี่ยนแปลงครับ ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงความคิด ทัศนคติ หรือความเชื่อที่ยังไม่ถูกต้อง เปลี่ยนแปลงนิสัยหรือพฤติกรรมที่แย่ๆ เปลี่ยนแปลงงาน ธุรกิจ หรือสิ่งที่เราทำครับ เปลี่ยนแปลงเป้าหมาย แผนการ วิธีการ หรือกลยุทธ์ที่ยังไม่ได้ผลดีพอครับ ตลอดไปจนถึงเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อม สังคม ความสัมพันธ์ หรือสิ่งใดก็ตามที่ยังเป็นอุปสรรคต่อความสำเร็จในชีวิตเราครับ คนส่วนใหญ่ที่คิดจะเปลี่ยนแปลงนะครับ เพียงแต่สิ่งเดียวที่เราทำคือคิดว่าเราทำได้คือแค่คิดครับ แต่มีน้อยคนนักที่จะลงมือทำ เพราะอุปสรรคคือการไม่กล้า หรือไม่ยอมตัดสินใจครับ การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องยากและน่ากลัวสำหรับคนส่วนใหญ่ นั่นเพราะพวกเขามัวแต่คิด แต่ไม่เคยลองทำเพื่อพิสูจน์มันครับ ผลลัพธ์จากการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนั้นแน่นอน คือจะนำไปสู่ผลในทางบวก โดยที่เราไม่ต้องคิด เช่น การเปลี่ยนแปลงนิสัยที่แย่ๆ ที่ทำให้เราล้มเหลว แต่บางคนก็ยังไม่ยอมตัดสินใจ เพราะยังไม่อยากพยายาม หรือผลลัพธ์จากการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง อาจไม่แน่นอนครับ และเราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่าผลจะออกมาเป็นลบหรือเป็นบวก เช่น การลาออกจากงานที่ทำอยู่ไปหางานใหม่ หรือลาออกจากงานประจำแล้วไปลงทุนทำธุรกิจ หรือย้ายที่อยู่ใหม่ครับ หรือมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่ แต่ถ้าเราไม่ลองเราจะไม่รู้เลยครับ ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงอาจไม่แน่นอนครับ แต่ถ้าสิ่งที่แน่นอนคือสิ่งที่เป็นอยู่นั้นแย่และจะไม่มีวันดีขึ้น เราก็ต้องพร้อมที่จะเสี่ยงครับ เพราะการเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงก็อาจไม่แย่ไปกว่าการเผชิญหน้ากับสิ่งเดิมๆที่เราต้องทนอยู่ทุกๆวันครับ และที่สำคัญนะครับ การเปลี่ยนแปลงนั้นย่อมนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเสมอครับ ไม่ว่าจะด้วยวิธีทางใด แต่อย่างน้อยที่สุดชีวิตเราก็ย่อมจะก้าวไปข้างหน้าครับ ผู้เขียนได้กล่าวไว้ว่า อย่าพลาดที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาดครับ ความผิดพลาดนั้นมีประโยชน์เสมอนะครับ แต่ไม่ใช่กับทุกคนนะครับ คนบางคนผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าในชีวิต แต่ก็ยังไม่เคยเรียนรู้อะไรจากมัน ยังคงทำสิ่งผิดพลาดเดิมๆเรื่อยไปครับ เพราะผิดพลาดแล้วไม่รู้จักจำ ไม่รู้จักเรียนรู้ และไม่รู้จักใช้มันเป็นเครื่องเตือนสติตัวเอง ในการใช้ชีวิตต่อไปข้างหน้า คนที่จะไม่สามารถเรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดนะครับ มีอยู่สองประเภทคือ คนที่ผิดพลาดแล้วเอาแต่โกรธและโทษตัวเองครับ เอาแต่จมอยู่กับความผิดหวังและความเสียดาย หรือคนที่ผิดพลาดแล้วก็ทำเฉยๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ปล่อยให้ความผิดพลาดนั้นผ่านไปโดยไม่เรียนรู้อะไรจากมัน หรือลืมมันไป จริงอยู่ที่เราไม่ควรฝังใจจำหรือจมอยู่กับความผิดพลาด เพราะชีวิตเราจะไม่สามารถก้าวต่อไปข้างหน้า แต่การปล่อยให้ความผิดพลาดผ่านไปจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อเราได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าที่มันสอนให้แก่เราแล้ว ถ้าเราทำสิ่งผิดพลาดร้อยครั้งในชีวิต และปล่อยให้มันเปล่าประโยชน์ แทนที่ชีวิตของเราจะก้าวไปข้างหน้า ก็คงจะยังย่ำอยู่ที่เดิมครับ เพราะทุกก้าวที่เราจะเดินต่อไป ก็จะมีแต่ความผิดพลาดเดิมๆเกิดขึ้นอีก คุณผู้ฟังครับ ความผิดพลาดบางครั้งในชีวิตนะครับ คือบทเรียนที่ดีที่สุดที่ชีวิตส่งมอบมาให้เราเรียนรู้ครับ และถ้าเราพลาดมันไป เราอาจไม่มีโอกาสได้เรียนรู้มันอีกครับ และต้องใช้ชีวิตอยู่กับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยที่เราไม่เคยรู้ว่าทำไม เพราะชีวิตพยายามบอกเราแล้วว่าทำไม แต่เราไม่สนใจมันครับ เพราะชีวิตพยายามให้บทเรียนกับเราแล้ว แต่เราไม่ยอมเรียนรู้มันครับ ความผิดพลาดครั้งแรกที่เกิดขึ้น อาจไม่ใช่ความผิดพลาดของเราครับ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นซ้ำเป็นครั้งที่สอง ย่อมเป็นความผิดพลาดของเรา ดังนั้นครับ อย่าปล่อยให้ความผิดพลาดเป็นแค่สิ่งที่น่าเสียดายในชีวิตครับ แต่จงเรียนรู้และใช้มันให้เป็นประโยชน์มากที่สุดครับ ข้อความนี้ครับคุณผู้ฟังครับเป็นข้อความที่ทรงพลังมากๆของคุณโรเบิร์ตทีคิโยซากินะครับ เขาได้บอกไว้ว่าจงเตือนตัวเอง จนได้แต่อย่าจนไปตลอดชีวิตครับ ผู้เขียนได้กล่าวไว้ว่านะครับ สิ่งที่ตรงข้ามกับความรวยนั้น ไม่ใช่การไม่มีเงินนะครับ แต่คือความจน การไม่มีเงินเป็นเพียงแค่สถานะชั่วคราวที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาหนึ่งครับ มันสามารถเกิดขึ้นกับใครก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ คนที่เกิดมาจนในช่วงแรกของชีวิตอาจจะยังไม่มีเงินครับ คนที่เพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจหนักอาจจะยังไม่มีเงินครับ คนที่มีภาระค่าใช้จ่ายมากในบางช่วงอาจจะไม่มีเงินครับ หรือแม้แต่คนที่รวยแล้ว ถ้าวันหนึ่งธุรกิจตกต่ำหรือขาดทุนก็อาจจะไม่มีเงินเหมือนกันครับ การไม่มีเงินนะครับสามารถเกิดขึ้นได้กับคนที่ขยันทำมาหากินนะครับ เพราะบางครั้งนะครับคนเราอาจขัดสนหรือหมดตัวเพราะโชคไม่ดีครับ หรือสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดในชีวิตครับ แต่มันจะคงอยู่แค่ในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นนะครับ เพราะคนขยันจะต่อสู้จนสามารถมีเงินขึ้นมาได้อีกครั้งครับ แต่สิ่งที่น่ากลัวคือการไม่มีเงินของคนที่เกียจคร้าน หรือคนที่ไม่พยายาม ซึ่งจะเป็นสถานะที่ถาวรในชีวิตครับ คนเหล่านี้นะครับจะไม่มีเงินตลอดเวลา และจะไม่มีเงินตลอดไป และนั่นคือสิ่งที่เราเรียกว่าความจนครับ คนที่ทุกวันนี้นะครับยังไม่มีเงินหรือมีไม่มากนะครับ วันหนึ่งอาจรวยขึ้นมาได้ แต่บางคนที่แม้จะมีเงินมาก อยู่บ่อยครั้งก็อาจจะยังจนเรื่อยไป หรือไม่มีวันรวยครับ เพราะการมีเงินไม่ใช่สิ่งที่ถาวรครับ มันไม่ใช่ความรวย เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ขยันทำมาหากินแล้วยังไม่รวย ขอให้พยายามและอุตสาหะต่อไปนะครับ และให้กำลังใจตัวเองว่าการไม่มีเงินเป็นแค่สถานะชั่วคราวครับ ไม่ใช่จะต้องเป็นเช่นนั้นไปตลอดชีวิตครับ ส่วนใครที่มีเงินมากในตอนนี้ก็ควรมีสติครับ ระมัดระวังและเก็บออมไว้บ้าง เพราะการมีเงินก็อาจเป็นสถานะ ชั่วคราวได้เช่นกันครับ และถ้าเราไม่รู้จักใช้เงินให้เป็น ก็อาจจะจนอย่างถาวรได้เช่นกันครับ ขอบคุณคุณผู้ฟังที่ฟังจนจบนะครับ หวังว่าวันนี้คุณผู้ฟังจะได้เรียนรู้แนวคิด และก็ปรัชญาการใช้ชีวิตของโรเบิร์ต ทีคิโยสกิ เพื่อนำไปปรับใช้กับการดำรงชีวิต การดำเนินการ ตามเป้าหมายของชีวิต และทำเป้าหมายความฝันของตัวเองให้ประสบความสำเร็จครับ วันนี้ครับผมได้ยก ตัวอย่างบางเรื่องบางบทของบุคคลสำคัญในเล่มนี้นะครับ ในเล่มนี้จริงๆแล้วมีเนื้อหาสาระสำคัญ หลายบุคคลหลายท่านที่ได้พูดได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนนะครับ ถ้าใครอยากจะลงลึกเนื้อหาให้มากกว่านี้นะครับ สามารถไปสนับสนุนทางสำนักพิมพ์ และผู้เขียนและผู้แปลได้นะครับ ผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้ควรมีไว้ที่บ้านคุณผู้ฟัง สักหนึ่งเล่มนะครับ วันนี้ก็ถึงจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ในชีวิตหน้าที่การงาน การเงินและครอบครัวนะครับ มีแต่เจริญรุ่งเรือง ต่อต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ กับช่อง Channel Growth Mindset สังคมแห่งการแบ่งปันความรู้อยู่คู่กับคนไทย ไปตลอดกาลครับ ขอบคุณครับ